ยัง
ภาษาอังกฤษนะ
อ่านให้ฟังหน่อย
ตัวเอกภาษาอังกฤษเนี่ย
อ่าน
นะ
โอ้คืออะไร
นี่บ่ name my service คำภาระ
โอ้ย
I love you
โอ้
เหี้ย
เอา
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นิลุยชาแนลนะคะ เจอกันกับนิลุยชาแนลอยู่บ้านสวนนิลุยชาแนลคือเก่าคือเดิมพี่น้อง มาแล้วนะคะ หลังจากที่วันนี้นิลุยไปหาคุณหมอมา กลับบ้านมาก็จะทำงานต่อนะคะ พี่น้อง มาแล้วพี่น้องมาจากมาหาหมอแล้ว วันนี้ก็จะบรรยากาศดีหน่อยอย่าอิจฉาเด้ออยู่บรรยากาศบ้านสวนเฮาก็จะมีแบบว่า ทุ่งนาเขียวขจีนะคะ พี่น้องทุ่งนาเขียวขจีนะคะ ก็จะเป็นแบบว่าเขียวสบายตาหน่อยนะคะมื้อนี้พี่น้องมาอัปเดตอาการนะคะ อาการนิลุยหลังจากที่ไปหาคุณหมอมาแล้ว ก็มีวันนี้มีใบมาด้วยนะคะ ใบรับรองจากคุณหมอ ไปขอใบรับรองจากคุณหมอมาพี่น้อง ก็อาการก็หลังจากที่ผลเอ็กซเรย์ออกนะคะ คุณหมอก็แบบว่าเอาผลเอ็กซเรย์ให้เบิงคุณหมอก็บอกตามเดิมว่า คือกระดูกสะโพกของเรามันไม่ติด แล้วก็คุณหมอก็เอาตอนก่อนที่จะผ่าให้ดู คือมันแตกออกจากกัน แตกออกจากกันคักได้พี่น้อง แตกออกจากกันเยอะมากก็คือแบบว่าบีออกจากกันเลยเป็นชิ้นเป็นส่วนไผมัน คือแบบว่า คุณหมอว่าถ้าเป็นคนถ้าเป็นตุ๊กถ้าเหมือนแบบตุ๊กตาอย่างสิก็คือขาดเคิงขาขาดออกไปเลยอย่างสินะค่ะพี่น้องแต่ว่าอันนี้คือแบบว่าแผลข้างนอกมันไม่มีแต่ว่าข้างในมันหัก มันแตกออกหมดเลยนะคะกะคุณหมอก็ว่า คือถามเราว่าตอนนี้เราเดินหรือยังนิลุยก็เลยบอกคุณหมอว่าเดินค่ะ คุณหมอกำลังหัดเดิน แล้วก็กำลังฝึกวาง walker คุณหมอก็เลยบอกว่ามันไม่ได้หรอก คุณหมอบอกว่ากะจะซ่อยเหลือเจ้าของได้แค่ซ้ำนี่แหละคือมันไม่ได้จริง ๆ เพราะว่ากระดูกของเรามันไม่ติดคุณหมอว่านะคะพี่น้องก็ถามว่าเราเสียใจไหมก็ไม่เสียใจนะ เพราะว่าคาดบ่มีความคาดหวังอย่างแล้ว เพราะว่าคือเราทำใจมานานแล้วตอนหลังจากที่เราป่วยมานี้คือมัน6 เดือนแล้วนะมันนานมากแล้วล่ะค่ะเฮาก็อยู่ในสภาพนี้ก็นานแล้วก็ถ้าเราเดินไม่ได้เรานอนเราอะไรมันก็จะแบบว่าจะมีโรคนั่นโรคนี้แทรกซ้อนขึ้นมาอีกบ่จั่งซี้นะมาแล้วก็ถามคุณหมอว่า จะผ่าอีกไหมถ้าผ่านะมันจะหายไหมคุณหมอบอกว่าผ่ากะคือแบบว่ามันทำอะไรไม่ได้แล้ว ถ้าผ่าทำมันก็เสี่ยงว่าเราจะมีโอกาสฟื้นไหม จะมีโอกาสรอดไหมจะมีผ่าแล้วก็บ่มั่นใจ100%ว่า มันจะติดบ่จั่งซี้นะค่ะ พี่น้องก็ เท่าเดิม50-50ก็เลย ผ่าก็บ่ผ่าก็มีค่าซ้ำเก่าก็เลยเลือกที่จะบ่ผ่าดีกว่าเพราะว่าเราไม่ผ่าหรอกเพราะว่าเราหายแล้วแผลเราก็หายแล้วถ้าเราไปผ่าเราก็ไปเสี่ยง ติดเชื้อไปเสี่ยงรักษาแผลข้างนอกอีกนะคะตอนนี้ก็คือได้เท่านี้ก็เอานะคะวันนี้ก็ คุณหมอก็ได้ใบรับรองมาแล้วนะคะจากคุณหมอใบนี้สามารถที่จะไปขอ เลขไปขอบัตรคนพิการได้เลยนะคะใบตัวนี้แล้วก็ใบตัวนี้เป็นใบรับรองคุณหมอก็เขียนว่าการอธิบายนะคะการอธิบายเนี่ยคุณหมอก็อธิบายเป็นภาษาอังกฤษคุณหมอว่า อธิบายเป็นภาษาไทยบ่ได้ว่าซั่นแล้วว่าคือโลก เข้าใจคุณหมอว่าทางการของคุณหมอเขาก็เขียนเป็นภาษาอังกฤษเนาะแล้วก็ มีภาษาไทยมองหมายเหตุว่าหมองสรุปความเห็นน่ะนะก็คือคุณหมอลงไว้ว่าไม่สามารถกลับมาเดินได้ปกติแบบเดิมเนื่องจากกระดูกเชิงกรานบางส่วนไม่ติดกันนะคะคือ สรุปความคิดเห็นของคุณหมอนะคะก็คือมันไม่ติดกันนะคะสรุปก็บ่ติดพี่น้องกะ ผลเอ็กซเรย์มาก็เท่าเดิมกับครั้งก่อนนะคะก็บ่เป็นหยังพี่น้อง ไปไม่ได้เดินไม่ได้ก็ ไปได้คือเก่า อย่างก็ยิ้ม
คือสิมายืนแนมเมียคักแท้ อ๊ะ
ไม่ใช่สุดแนวนี่
อิหยัง
คือมายืนแนม ก็จะถ่ายงานไง
ผู้ใดมาลักยืนแนมเมีย
วันไรสดสนอก เรื่องใด
แก้เสียกันนี่ออกให้เด้อสิเฮ็ดงานจักหน่อย
ชีวิตตัดหญ้าให้งัวเห็นน้ำบอกแว่ๆๆอยู่แล้วยังมาหาสวัสดีครับสวัสดีครับลืมสวัสดีเอ้ยสิ เป็นหยังยังไงก่อน เห็นน้ำบอกแว่ๆๆ
เอาบอกพี่น้อง FC ฟังให้พี่น้องฟังว่า ผลตรวจเอ็กซเรย์ผลตรวจจากคุณหมอออกมาว่าจังใด ก็เหมือนเดิมนะคะเดินไม่ได้
รถมันเลยยังหยอกจอกอยู่อ้อมประเทศไทยอยู่ ไปทุกมือ
เดินไม่ได้ไปไม่ได้
จ้าไปไปแล้วคำคู่มือ
กะจังซี่ล่ะพี่น้องเพิ่นว่ากะจะใช้ชีวิตแบบจั่งซี้ล่ะตลอดชีวิตก็บ่เป็นหยังว่าแต่มีชีวิตให้มาใช้เนาะ
ที่แรกเห็นว่านอนตะเตียงก็เอาตัว นอนปนเขาปนน้ำก็เอาตัวแต่ยังบอกแบบเป็นคนได้อยู่ บ่ตายดอกซ้ำก็ดีแล้ว
บ่ตายดอกค่ะ
ซ้ำก็ดีแล้ว เป็นกำลังใจให้
บ่ได้ ไม่ได้คิดท้อไม่ได้คิดเสียใจเหมือนแต่ก่อนนะรอบแรกอะไปหาหมอเขาก็มีความหวังลึกๆว่า ผลเอ็กซเรย์ว่าจั่งใดคุณหมอสิตรวจว่าจั่งใดเนาะคุณหมอบอกว่าเดินไม่ได้ มันก็แบบว่าสะกิดใจวึบเลยเด้แต่ว่ารอบนี้น่ะคือบ่สะกิดใจบ่หยังเด้ซื่อๆธรรมดาอยู่เพราะว่า คือทำใจไว้แล้วทำใจได้แล้ว
ห้องจอมเกียวอะ
แม่นห้อยเจาะน้ำเกลือ คือป่วยมานี่บ่แม่นห้อยดูดเด้อพี่น้องห้อยเจาะน้ำเกลือเพราะว่าตอนป่วยน่ะตัวมันบวมขึ้นมันไม่สามารถหาสายเลือดได้เพิ่นก็มาเจาะเส้นเลือดใหญ่อยู่นี่เข้าน้ำเกลือเข้าเลือดให้นะคะ
มันหาเดือดบ่พอมันไข่
ข้างนี้แห้งหลายค่ะห้อยเจาะ
แพมเพิร์สให้หาใส่บ่ได้เนาะแพมเพิร์สเนาะมันไข่คักเนี่ยแง่ได อืม
ก็ไม่เป็นไรค่ะก็ขอบคุณ FC ที่เป็นห่วงที่ถามข่าวที่อยากรู้อาการนิลุยนะคะว่าอาการเป็นยังไงดีขึ้นไหมคุณหมอบอกว่ายังไงผลเอ็กซเรย์ผลตรวจครั้งนี้บอกยังไงบ้างก็คือตามที่ว่าบอกไว้ตั้งแต่ที่แรกก็คือคุณหมอก็ บอกว่าเราจะเดินไม่ได้นะคะขึ้นแล้วแต่อยู่กับต่อไปก็ขึ้นแล้วแต่กับปาฏิหาริย์กับกำลังใจเฮานะคะพี่น้องว่าจากนี้แล้วก็คุณหมอก็ถามบอกว่าจะให้คุณหมอนัดอีกไหมก็คือถ้าไม่ได้ผ่าไม่ได้ทำอะไรอีกก็ มากับบ่ได้เฮ็ดอีหยังแล้วจังซี่นะค่ะคุณหมอว่าคุณหมอก็ว่าใจคุณหมอนัดอีกบ่ก็เลยถามคุณหมอว่าถ้ามาก็บ่ได้เฮ็ดอีหยังแล้ว ก็คุณหมอก็บ่ต้องนัดก็ได้ก็เลยวาจั่งซี้นะเพราะว่านัดมาก็บ่ได้เฮ็ดอีหยังเพิ่นว่า ก็บ่เป็นหยัง ก็จะรักษาตัวเองไปอย่างนี้แหละก็ขอบคุณคุณหมอ วิชัยนะคะที่ผ่ารักษาดูแลนิลุยมาตั้งแต่เริ่มป่วยจนถึงทุกวันนี้นะคะ6 เดือนที่ดูแลกันมานะคะก็ขอบคุณทีมพยาบาลทุกๆท่านนะคะห้อง ICU แล้วก็ทีมพยาบาล ห้องพิเศษของโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์นะคะแล้วก็ขอบคุณครอบครัวขอบคุณพี่สาวขอบคุณสามีขอบคุณพ่อขอบคุณแม่ขอบคุณ FC ทุกๆคนขอบคุณเพื่อนสาวแพรวพราวขอบคุณทุกๆคนล่ะพี่น้องที่ไปเป็นกำลังใจที่ไปเยี่ยมแล้วก็ทุกคนที่ไปบริจาคเลือดให้ก็คือตอนนี้เรามีชีวิตกลับคืนมาก็ดีแล้ว
อืม
ถึงวันข้างหน้าจะเป็นยังไงเราไม่รู้เนาะอาจจะเดินได้หรือเดินไม่ได้เราไม่รู้วันข้างหน้าแต่เราก็ไม่ท้อเราก็มีความหวังมีความพยายามไปเรื่อยๆพี่น้องก็พยายามสู่ชีวิตไปเรื่อยๆนะคะก็ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจเข้ามาติดตาม ที่คอยให้กำลังใจเวลา เศร้าเวลาเหงาเวลายิ้มเวลาหยังเวลาเราเศร้า FC ก็เศร้ากับเราเวลาเรายิ้ม FC ก็ยิ้มกับเราเวลาเรามีความสุข
เสียบอกผมตัวนี้
FC ก็มีความสุขกับเราก็ขอบคุณนะคะที่ไม่เคยลืมเลยขอบคุณจริงๆที่ไม่เคยลืมและก็ให้กำลังใจนิลุยตลอด นะคะให้กำลังใจนิลุยและครอบครัวมาตลอดก็ขอบคุณ FC ทุกๆท่านจริงๆนะคะพี่น้อง โอเคพี่น้องเอาไว้ซ้ำนี่นะคะก็ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะอัปเดตอาการของนิลุยก็ตามที่คุณหมอพูดเนาะเราไม่อะไรมากก็ตามที่คุณหมอพูดนอกเหนือจากนั้นเราก็รอแค่ปาฏิหาริย์หวังว่าสักวันหนึ่งเราทุกคนก็ต้องมีความหวังต้องมี ปาฏิหาริย์เนาะพี่น้องเนาะ
อ่านให้อ่านฟังอยู่บ่
ยัง
ภาษาอังกฤษน่ะ
อ่านให้ฟังหน่อย
ตัวเอกภาษาอังกฤษเนี่ย
เอาอ่าน
โอ้
นะ
เว้าคือหลาย
นี่บ่ Name my sweet Kampala
โอ้ย
I love you
โอ้
อีเหี้ย
<laughs> เอา
ขี้เดียจจังว่า
บ่มี ในนี่บ่ม
อยากมาบอกฮักเมียออกสื่อก็บ่ว่า
ี โอเคพี่น้องเอาไว้ซ้ำนี่ค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ